ตลาดผลไม้ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ เนี่ยน่ากินมากเลย ดูละมุดค่ะ Jeg ved ikke, skat. Skat, kom ud. Kom ud. Jeg skal lave video. Jeg skal ikke have noget. Jeg går forbi. โอ้อะโวคาโดค่ะทุกคนใหญ่มากนะคะ นี่คืออะไรคะเนี่ย น่ากินมากเลยอ่ะ ไม่รู้มะปรางหรือว่ามะยงชิดนะคะทุกคน โอ้มีเงาะด้วยค่ะ มีเงาะด้วย ยังค่ะ ยังเดี๋ยวเดินดูก่อนค่ะ เดินดูก่อน อันนี้อะไรคะมะยงชิดหรือว่ามะปราง
ปังมะปราง
โลเท่าไหร่คะ
โล 250
มันแพงแท้อ่ะ
ไม่แพง
เออเงาะโลเท่าไหร่คะ
ฮะ
เงาะ
เงาะโล200
ป๊าด
เดี๋ยวก็แพงกว่านี่
โอ้ยบักเขียบก็เป็นตะกินได้เด่น
Ham her, han er sgu da billig, ja.
Ja, afhængig af smager godt eller ikke.
Nå ja, det kan jeg jo ikke.
Ja.
ฮัลโหล
Rambutan 200 baht. Men ikke så meget nu, frugt det er ikke så meget nu.
Nej, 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 nej.
Det er มะปราง det 250 baht. Se มังคุด det er
Ja, man kunne.
Ja.
Det smager også
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อน ดูค่ะมะม่วง โอ้ยพี่น้องน่าสะออนแท้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะกลิ่นทุเรียนเตะเข้าจมูกก็อิ่มแล้วค่ะทุกคนโอ้ยหน่อยนาไหมทุกคนคอยสะออนเด้แต่แพงค่ะ เงาะโล200มะยงชิดโล250มังคุดยังบ่ทันได้ถามว่าโลเท่าใดน่ากินทุกอย่างเลย
อะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เตออะไรคะ
มังคุดโลเท่าไหร่คะ
มังคุดมี200กับ250จ้ะ
อ่ามังคุด200กับ250นะคะ
200ก็จะเป็นผิวดำนิดนึง
เอาอย่างดีเนาะพี่น้อง อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ
กินทุกอย่างซื้อทุกอย่างเลยจ้า อย่างนี้นิดหน่อย
บ่มีเงิน
นี่
Yes, jeg skal ikke have durian.
มีค่ะมี
เอามังคุดครึ่งโล โลละ200อ่ะ
เอาแบบ200นะ
Jeg skal ikke have durian, jeg skal have andre frugt.
Nå, nå, så bare sag.
เงาะโลเท่าไหร่คะ
เงาะ250ค่ะ
อืมบางหันถามเพิ่นพูนหะแต่200 เดี๋ยวไปเอาของเพิ่นก็ได้ หาหน่วยดีๆให้แหน่เด้อค่ะ
จ้ะ ว่า ไม่ร้อย เอ้ย 180 บาท เอาอะไรอีกไหมจ๊ะ
จักว่าสิเอาหยัง
เอาไหมเงาะ
เงาะบ่เอา บอก 250 ถามร้านพุ่น ร้านที่สองเพิ่นบอก 200 ไหม
200
ฮะ
เนี่ย มาน้ำหนูนี่ 200
เอาครึ่งโล นั่น Hundrede.
Er det kun 100?
100. 100. เอาอย่างละครึ่งกิโลพอค่ะ กินคนเดียวไหม อันนี้ 100 แค่นี้ก็พอกิน หอมปากหอมคอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
Tak for fork, skat.
Ja, velbekomme.
ซื้อเงาะกับมังคุดแพง แพงมาก
ไปกินทุเรียนนะ
<laughs> กิน เมื่อวานซื้อที่เซ็นทรัล ขีดละ 100
โลละพัน
ใช่ค่ะ แต่อร่อย แต่อร่อย กรอบ
อร่อยค่ะ
กรอบหวานมากเลย
นี่ก็เหมือนกันหวาน
ไปค่ะพี่น้อง เอาอย่างอีกบ่ค่ะพี่น้อง อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ อยากกินทุกอย่าง
ไม้จ้า
อ๋อ หน่อยหน้าโลเท่าไหร่คะ
150 จ้ะ
150 เอาจักลูกหนึ่งได้บ่
ได้
สุกบ่ค่ะ
สุกเลยจ้ะ
สุกบ่ เอานั่นน่ะ ลูกเทิงๆนั่นน่ะ กินได้บ่
คืออันนี้บ่สุกเลย
ลูกตานี่ ลูกง่ายๆ นี่ นี่ล่ะ สุกบ่
เดี๋ยว ว้าว ตายแล้ว ไป
บ่ได้เฮ็ดเด้อ แม่ค้าเฮ็ดเอง <laughs> สุกบ่ค่ะ คันสุกก็เอาหน่วยนี่ล่ะ เอาหน่วยเดียว กินคนเดียว
Hvad koster det?
4 ขีด
60 บาท
60 บาท skat.
Det har du sgu lige her.
Ja. Ja.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรค่ะ สามอย่างทุกคน อยากกินมะยงชิดด้วย แต่ยังไม่ซื้อค่ะ โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน แอดจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone.